เอ้าสองพี่น้องทำอะไรกันเนี่ย พี่เล่นเกมน้องดูเล่น ดูที่ดูที่ดูที่ เออ
ต่ำ
มีทั้งเสียงมีทั้งภาพมีทั้งแสงคุณเขาสนใจอย่างมากเลยครับอืม นอนเบิ่งอายเล่นเกม
สีแดง
เอ้ย โอ้ยได้หนึ่งเดือนกับอีกห้ามื้อ <laughs> พี่เล่นโทรศัพท์เป็นเร็วแต่ลูกอย่าไปแย่งอายมาเล่นได้ไหน เพื่อล่ะเพื่อล่ะมือมันไปคว้าเอาเด้อน่ะ นอนเฮียงกันเบิ่งอายเล่นเกมน่ะตาใสปิ้งโตมาม่ามเนี่ยตาเพิ่น ใส่เพื่อนให้อายะเลยเพื่อเด็กสามเดือน
จื้ย
จิ้วโอ้
จามกะเพรา
ยจามกะเพราป้าผัดกะเพราหมาน้อยจามอะเชลเลย วันนี้เป็นวันแรกของขุนเขาครับที่ได้ยินเสียงฝนและเสียงฟ้าร้อง ฝนแรกของขุนเขาในชีวิตครับวันนี้ฝนตกปุ๊บปักปุ๊บปักเลยหลังคาดัง
สีขึ้นตาปวดปวด
แนมเบิ่งคักแน่แต่เบิ่งอายเลยเกี่ยว <laughs> เออ คุณเขาดูพี่น้ำโขงเล่นเกมครับ
วายตานะทำตาโต
เอาเห็นไหนเห็นไหนเนี่ยเบิ่งอายเล่นเกม ได้ยิน
คุณเขาถูกใจสิ่งนี้
<laughs> ได้ยินเสียงปิ้งปังปิ้งปังแล้วก็แสงวิบวับวิบวับ เป็นอะไรที่ใหม่สำหรับคุณเขาเลยครับ
อ่ะ
อ่ะเอาเอาจัดท่าใหม่จัดท่าใหม่ให้สบายสบาย
โดด
ว่าจะไปคั่วหรือน้ำอายไหมล่ะเอ๊ะเอ๊ะเล่นได้เองวะ เอาหอมกะเพราอย่างเลยป้าทำกับข้าวนะ อยู่นิ่งจังเลยเด็กยุคใหม่นี่แม่ อยู่กับไอที มีเสียงปิ้งปังปิ้งปังเลยเสียงแปลกใหม่คุณเขาตื่นเต้นครับ มีแสงวิบวับวิบวับแล้วก็สี ที่หลากหลายเอ้พี่เล่นเกมอะไรเนี่ยโอ้มีสีที่หลากหลายจริงด้วยครับ มีสีที่หลากหลายมีเสียงวิบวับวิบวับนี่คุณเขาอะไรตื่นเต้นใช่ไหมลูก คุณเขาตื่นเต้น ของอายเล่นด้วย
เอาออกก่อนนะลูกดูแป้ง
เอ๊ะ อ่ะน้องของลองเก็บที่ลูกเก็บเลย เอาเล่นในไกลน้องที่นี่น้องน้องจะดูไหม น้องน้องจะทำยังไงเออ อืมอย่าเล่นเกมน้ำไอ้ น่าจมอย่างยินเนี่ย ออกห่างน้องออกห่างน้อง เอ๊ะไม่เห็นนะเพิ่นไม่เห็นแล้วนะ เอ๊ะเพิ่นไม่เห็น เอ๊ะหมาหน่อย ความน่ารักของสองอ้ายน้องเพิ่น ความไร้เดียงสาของเด็ก พี่หกขวบ น้องหนึ่งเดือนห้าวันครับ